อ่ะโอเค ลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เคสนี้สำหรับใครที่สนใจซื้อรถกับทาง AK Car นะครับ ก็เราก็มีของแจกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถร่วมสนุกกันได้ วันนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณลูกค้านะครับ ก็คือเดี๋ยวผมมาสุ่มรางวัลให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ลูกค้าซื้อรถกับทางเราเนาะไม่สะดวกมารับ ผมมีบริการให้ผมเองนี่แหละ <laughs> ก็คือพวกเซลล์เนี่ยแหละครับ จับสลากให้เนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าคุณพี่จะได้อะไรไปนะครับ เอาอันไหนดีครับ เขาบอกว่าสูงๆนี่จะมีรางวัลใหญ่นะครับ มั่วทุกอันนะครับ <laughs> ไม่มีอันไหนเลยนะครับ ปีแล้วบอกว่าสูงๆรางวัลใหญ่ผมก็หยิบข้างบนนะครับ ไม่เห็นใหญ่เลยนะครับ เอ๊ะเขาจะซ่อนตรงไหนดี โอเค ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นอันนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ลูกค้าจะได้อะไรไปนะครับ มาแล้วนะสลากมาแล้วนะ รางวัลที่คุณจะได้นะครับก็คือ เฮ้ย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  หม้อหุงข้าว smart home ครับผมนี่เลยหมายเลข10นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวรางวัลนี้ผมจะเอาไปใส่ในรถให้นะครับ แล้วก็ให้ทีมงานขับไปส่งให้ถึงจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ